สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายพี่น้องปองปุกเศร้าๆนี้มาเบิ่งเด้อค่ะจะรายงานสวนจะรายงาน คลองใส่ไก่สวยๆอยู่สวนพอเพียงเรียงทองให้เบิ่งค่ะ หลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ ฝนตกติดต่อกันมา สามสี่ วันแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ปกติน้ำมันใสเด้อค่ะ พอดีอัน เอาหัวอาหารให้เพิ่นกินสองมื้อให้เพิ่นกินเทื่อหนึ่งนะเพิ่นจะแย่งกันเพิ่นก็จะแล่นน้ำมันก็เลยขุ่นค่ะ ปกติน้ำเพิ่นจะใสแห้งเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ปลาหน้าหน้าพันธุ์เด้อค่ะเอาลงในนี่อย่าว่าบ่ใหญ่เด้อค่ะปลานิลก็มี ปลาเข็งปลานิลปลาเข็งหรือปลาหมอปลาช่อนหรือปลา โคบ้านเรา นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ลงเด้อค่ะ เพิ่นก็บ่ไปไสเด้อค่ะเพราะว่าน้ำฝนตกน้ำก็ล้นเพิ่นก็บ่ไปออกอยู่สองตัวค่ะเพราะว่า เอาหัวอาหารให้เพิ่นกินเพิ่นก็สิอิ่มเพิ่นอาจจะบ่ไปหรือจั่งใดค่ะ รุ่นว่าซั่นค่ะเพราะว่าตอนช่วงฝนตกหนักๆน้ำมันล้นคลองบ่ล้นหรอกค่ะแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ แฮ่งคิดว่าเพิ่นสิไปเบิดเพิ่นก็บ่ไปค่ะไปก็บ่เกินสองสามตัวค่ะไปก็อยู่อยู่แถวนี้ก็อยู่ในสวนค่ะก็หมากัด หมาเห็นไว้ บ่กินค่ะแต่ว่ากัดกัดกัดไว้ตายบ่ซั้นเพิ่นก็เห่าเฮาก็ได้ไปกินค่ะ เห็นบ่ค่ะก็จะประมาณนี้ สวยๆ นี่ค่ะ เฮาตื่นขึ้นมายามเช้าๆเฮามาเบิ่งแล้วเฮาแบบ มีความสุขเด้อค่ะมันเหมือนว่า เอาทุ่งนาหรือเอาคลองมา ฉบับย่อมาไว้อันหลังบ้านเฮานะค่ะตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็ได้แบบ ได้ชมเพิ่นเลยได้เบิ่ง เบิ่งติล่ะค่ะนี่ น้ำบ่เลิกเด้อค่ะปลานิลก็มีปลาหมอก็มีค่ะปลา ปลาหมอปลาเข็งก็มีค่ะปลาค่อกับปลาช่อนก็มี แต่ว่าปลาช่อนนี่เอามาแต่นาเด้อค่ะมาปล่อยบ่ได้เอาพันธุ์มาปล่อย เพิ่นก็อยู่อยู่ค่ะโตสองโตได้บ่ได้หลายค่ะเพราะว่าว่าเพิ่นกระโดดเก่งปลาช่อนนี่บ่กล้าเอามาค่ะ ปลาสลิดค่ะปลาสลิดก็เอามาแต่นาค่ะนี่เห็นบ่ เอามาจากบ่อใหญ่อยู่นาถ้ากินบ่เบิดก็ใส่ค่ะเห็นบ่ โอ้ยความอุดมสมบูรณ์เด้อค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะน้ำก็เต็มเลยค่ะฝนมันตก ความอุดมสมบูรณ์การที่เฮ็ดคลองใส่ไก่หรือว่า คลองไส้ไก่ฉบับย่อในพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะเฮ็ดแบบ เฮ็ดย่อตามเนื้อส่วนเฮานี่ล่ะค่ะ กินทั้งปีแล้วค่ะน้ำบ่แห้งเพราะว่าเฮาเติมน้ำบาดาลลงไปค่ะ เติมน้ำบาดาลอันหน้าฝนนี่บ่ได้เติมเลยค่ะนี่ หน้าฝนนี่ไม่ได้เติมเลยค่ะ อยากหยังเฮาก็ปลูกลงไปค่ะเฮามักอีหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นล่ะค่ะลงไป ปลูกลงไปเลยค่ะ ดื้อตีนดื้อมือไว้อีพ่ออีแม่เฮาบอกไว้ว่าให้ดื้อตีนดื้อมืออย่าให้ว่าง เสียบลงไปฝังลงไปเวลาเฮากิน เวลาอยากก็จะได้กินเฮาก็สิบ่ได้ซื้อเขา นี่เห็นบ่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือคลองอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะที่ว่าว่าจะปรับปรุงนี่ละฝนเศร้านี่ละค่ะ คลองตัวนี้นี่คือปล่อยไว้ถ้าเลี้ยงต้นไม้แล้วบ่ได้ปูหยังเด้ค่ะ สองสามวันจะเปิดน้ำใส่ทีหนึ่งค่ะ เลี้ยงต้นไผ่เลี้ยงหยังค่ะ ปกติไผ่ไผ่อันนี้จะออก มิถุนากรกฎาอันนี้ออกแต่พฤษภาเท่าเดียวนี้ยังออกบ่ทันเบิดเลยค่ะ ยังเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ให้เฮากินตลอดเพราะว่า มันใกล้คลองน้ำจังซี่ค่ะ เห็นบ่ ปกติเพิ่นสิหยุดออกเห็นบ่เพิ่นกำลังออกเลยค่ะหน่อไผ่ นี่ไผ่ค่ะ กำลังเลยค่ะกำลังแตกหน่อขึ้น นี่คือความอุดมสมบูรณ์ นี่ค่ะ นี่คลองคลองน้อยตัวนี้ก็สิปล่อยผักพายผักกระแยงผักบุ้งค่ะไว้กิน ทั้งปีเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ บักเงาะนี่ค่ะถ้าถ้าพูดตามจริงเพิ่นใกล้คลองน้ำ นี่ค่ะเงาะตัวนี้ว่าแต่ได้ปีกว่าๆเด้ค่ะ เห็นบ่ ถ้ามีคลองน้ำนี่ต้นไม้มันจะใหญ่ไวค่ะเห็นบ่ เบิ่งที่ล่ะค่ะเงาะ ปลูกประมาณมิถุนาหกสี่อันเดียวนี้ก็ กันยาค่ะเนาะกับปีกว่าๆกันยาหกห้าเห็นบ่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์เพิ่น มันใกล้น้ำค่ะเห็นบ่ ก็จะเป็นคลองจังซี่ คิดว่าปลาย ปลายกันยาหรือต้น หรือประมาณกลางเดือนตุลาค่ะจะขุดใหม่ค่ะ ขุดแต่ว่าจะปูพยางปล่อยน้ำลงแล้วก็ ให้มันจุน้ำได้หลายนะคะเพราะหน้าแล้งเฮาบ่ได้รดสวนเฮาเอาเครื่อง อะไรนะคะ ไดโวนะคะ ดูด ปล่อยเป็นไฟเป็นไฟไปเลยค่ะ ความคิดได้ไหมคะนี่ค่ะ อะโวคาโดกับหัวแต่สองปีกว่าเลยค่ะบางทีละ นี่ค่ะ ปลายฝนมันจะปลายฝนต้นหนาวเลยแล้วค่ะ ก็เลยเลยฝ่าวใส่ปุ๋ยเห็นบ่ค่ะ ปุ๋ยที่เราทำเองที่ว่าทำจากทางกล้วย นี่ค่ะ ที่เขาทำจากทางกล้วยค่ะ เห็นบ่ นี่คือเตรียมทำไว้ทำปุ๋ยค่ะ มันปลายฝนแหละค่ะเราก็ฝ่าวใส่ปุ๋ย ให้มันทันค่ะ ปลายฝนต้นหนาวค่ะ มันอาจสิบ่งามงามเตี้ยงามสาดแต่ว่ามันก็ ประหยัดทุนเพราะว่าปุ๋ยเคมีมันแพงเห็นบ่ค่ะ ของตื้นๆแต่ว่าปลา ปลาดุกยังหลายอยู่เลยค่ะนี่ เอาไว้กินไว้ปิ้งนี่คือผักบุ้งนี่บ่ได้บ่ได้ตัดบ่ได้เก็บเพิ่นนะคะ นี่ กินหลายก็เบื่อนี่ตัดไว้ลวกแล้วก็ตัดให้ไก่ค่ะ ประโยชน์หลายแฮง นี่ค่ะ ขนุนนี่ก็สองปีกว่ามึงที่ละค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ แค่ไร่เดียวเด้อค่ะนี่ ไร่เดียวนะคะ ให้มันมีทุกอย่างค่ะ กล้วยเฮาก็ย้ายออกเรื่อยๆค่ะยา เอาลงเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ให้มันมีกินทุกทุกอย่างค่ะ กล้วยก็มี กล้วยน้ำว้า น้ำว้าพระเทพ กล้วยไข่เล็บมือนาง นี่ค่ะ เฮาก็ใส่ปุ๋ยจั่งซี้เด้ค่ะบ่ได้ เคมีนี่ยังเลยค่ะ เพราะว่ามันแพงแรง แล้วก็สวนเฮาบ่นิยมใส่เคมีอยู่แล้ว อันนี้ก็บักไฟค่ะ เห็นบ่ ปลูกหยังก็ได้กินเบิดล่ะค่ะนี่ ถ้าเฮาขยัน นี่เบิ่งทุเรียนค่ะ จากคนป่วยเด้อค่ะ จากคนป่วยเฮาก็มาดูแลเพิ่น เอาไตรโคเดอร์มามาใส่แล้วก็ ยาเอาพวกเคมีมาแตะเพิ่นค่ะ เอาออกไกลๆเพิ่นบ่มักค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือในพื้นที่หนึ่งไร่นะคะ อันนี้ก็กล้วยไข่ค่ะ เฮาปลูกคู่ เฮาปลูกคู่เพิ่นก็ ขอให้ดูแลและใส่ใจอย่างดีเพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะ ข้างล่างเฮาก็ปลูกฟักทอง เห็นบ่ดอกสะเลเตค่ะบ้านไผรู้จักดอกสะเลเตเนี่ยค่ะถ้ารุ่นเก่าๆบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นดอกหยังค่ะ บ้านเฮาเอิ้นดอกสะเลเตค่ะ นี่ค่ะความอุดมสมบูรณ์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะค่ะอันนั้นเอาไว้แต่หัวเชื้อมันค่ะนอกนั้นก็เฮ็ดแล้ว ค่ะ เบิ่งนี่ค่ะความอุดมสมบูรณ์ ถ้ามีคลองน้ำกกไม้มันจะใหญ่เร็วค่ะสวนเขาแต่สองปีเลยค่ะ เห็นบ่ มะนาว ค่ะ เพิ่นก็จะประมาณนี้ มะม่วงโชคอนันต์ก็มีกินทั้งปีนะคะ เบิดรุ่นนี้ก็สิเป็นเพิ่นก็สิสลับรุ่นไปเรื่อยๆค่ะ